นี่เป็นเหรียญตรุณนเรศเนื้อเงินนะครับ ลงยาสีเหลือง ผมเกิดวันจันทร์นะครับ หน้าทอง อันนี้เป็นหมายเลขเก้านะครับ นี่หมายเลขเก้าเป็นหลังจานนะครับ จานโดย พระครูโอภาสนะครับ เจ้าคณะ อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ สายธรรมยุทธ์ ท่านจานมาให้ผมนะครับ นี่ลายมือท่านสวยมาก เบอร์เก้านะครับ หลังจานครับ เนื้อเงินจะมีแค่แปดสิบแปดเหรียญนะครับ แล้วก็ หลังหลังจานนี่นะที่ผมเห็นนี่ น่าจะมีแค่สองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ปกติจะเป็นหลังจะเป็นหลังยันนะครับ อันนี้เป็นหลังจาน นี่พิเศษมากครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญเลขมงคลนะครับ เบอร์เก้า อยู่กำแพงเพชรนะครับ เบอร์เก้า สวยมาก ลายมือ สวยงามมากครับ คมชัดมาก